นะครับ คือแอสตานะครับ ถ้ามันเป็นสายฟรี เซิร์ฟ ญี่ปุ่นและเกาหลีก็จะดราม่านะครับ ก็ ใจเย็นและวิเคราะห์ ผมคิดว่า ดองนะครับ นี้เขาก็ จะแบ่งเลยนะครับว่าสายฟรีและสายเติม ก็ ตรงที่แบ็กแอสตาครับ เพราะว่าก็เหมือนเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ที่เพิ่มตัวดำมาแยกสายเติมและสายฟรีแบบชัดเจนนะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ผมว่ามันจะมาแตกต่างจากสายเติมและสายฟรีอยู่ตรงนี้แหละครับ คือแอสตานะครับ เอาละครับ สวัสดีอยู่กับผมโทนี่โซโลเกมมิ่งครับ วันนี้ผมจะมาเตือนนะครับสำหรับสายฟรีและสายเติมน้อยนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมทราบนะครับซีซั่น3มันมาแล้วนะครับ ก็เหมือนเซิร์ฟไทยและเซิร์ฟเอเชียจะ rush patch เร็วมากๆนะครับ ก็ ข่าวหลุดแบ็กแอสตานะครับ จะมาในซีซั่น4นะครับ ก็ ข่าวหลุดว่าจะเป็นตัวสุ่มธรรมดานะครับ ก็อย่างที่ผู้ชมทราบว่ามีสิทธิ์ว่าเป็นตัวสุ่มธรรมดาได้นะครับ จาก BCM League นะครับ ในการแกะโค้ดนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมรู้นะครับว่า2ตัวนี้ ซ่องเขามีความแม่นยำมากนะครับแกะโค้ดนะครับ คือจูเลียสเมื่อก่อนก็มีข่าวลือว่าจะหลุดมาก่อนกาลนะครับ แต่ก็หลุดมานะครับ เคียตุก็ บอกว่าจะมา ก่อนกาลก็มาจริงๆนะครับ ก็นี่จะเป็นการ อัปเดตไทม์ไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาจัดให้ดูก่อนนะครับ ที่จะมาในอนาคต patch ใกล้จะมาถึง หลังจาก ตู้เฟอร์โกเลียนนี่ออกไปแล้วนะครับ จะเป็น วิตโต้กับหัวหน้าที่ ไม่ค่อยจำเป็นนะ แล้วก็จะเป็น ยูโน่กับแลงกิสนะครับ ก็ถามว่ายูโน่จำเป็นไหม ก็จำเป็นนะครับ เพราะแอสตาลัดมาเร็วมากครับ ก็จะมาหลังจาก โนเอลฮาโลวีนนะครับ แต่เดี๋ยวพูดถึงครับ เดี๋ยวพูดถึง2ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็แลงกิสเป็นตัวที่ผมอวยมากๆครับ combo กับ คุณครูได้นะครับ เป็นทีมที่ดีอีกหนึ่งทีมเลยนะครับ แต่ เพราะว่าแบ็กแอสตามาเร็ว ยูโน่เลยจำเป็นเลยนะครับ เป็นทีมแดงล้วนที่ combo กับ ราชินีแม่มดได้นะครับ ราชินีแม่มดอาจจะไม่มาพร้อมแอสตานะครับอาจจะมาไม่มาก่อนแบ็กแอสตานะครับ เพราะว่า หลังจากที่ ยูโน่และแลงกิสมานะครับ ก็จะอัปเดตซีซั่น4ก็เป็นชามี่กับโนเอลสุดฮาโลวีนนะครับ หลังจากนั้นก็อัปเดตเป็น แบ็กแอสตาเลยนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมรู้นะครับว่า แบ็กแอสตามัน มีสิทธิ์เป็นตัวธรรมดา แต่ผมว่า มันจะไม่เป็นตัวธรรมดา เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับ เซิร์ฟเกาหลีที่เขาเติมกันหนักๆ จะดราม่านะครับ จะถล่ม กาลีน่า ผมเลยว่ามีสิทธิ์ จะไม่เป็นตัวธรรมดานะครับ ท่านผู้ชมลองคำนวณเล่นๆดูนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะเปิด แบ็กแอสตานะครับ ถ้ามันมา ช่วงซีซั่น4นะครับ จูเลียสมันก็ลาดมาเร็วมากๆครับ มันก็มีสิทธิ์ลาดออกมา ตอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่ข้าม2ตัวนี้นะครับ แล้วไปสุ่มเอาแรงกิส ท่านผู้ชมก็ มีเพชรไม่พอในการสุ่มโนเอลนะครับ ถ้าท่านผู้ชมต้องการแบ็กแอสตานะ ยังไงก็ควรข้ามเลยนะครับ2ตัวนี้ และยูโน่กับแรงกิสผมว่าควรข้ามนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ก็สายฟรีเรามีสิทธิ์สุ่มได้แค่ 200 โลหรือ 20 ใบนะครับ ตีกลมๆอยู่ที่ 30,000 แบ็คคริสตันครับ แบ็คคริสตันธรรมดานะครับ ถ้าท่านผู้ชมเกลือนะครับ และสุ่มไม่ได้ การ์ดนะครับ ก็จะเป็น 50,000 แบ็คคริสตันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสามารถเติมแพ็คได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับว่าแพ็คอะไร
ผมเติมอยู่ทุกวันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่า มันจะได้อยู่ที่120มาตอนที่2กุมภาพันธ์ก็จะอยู่ที่22วันนะครับ ก็ยังสุ่มได้ 3,600 1แพ็คนะครับ ถ้าจะเติมแพ็ค 8,200 ถ้ามันมาตอนที่3มีนาคมก็จะตกอยู่ที่51วันนะครับ ก็ถ้าสายเติมน้อยเติมแพ็คนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ยังแนะนำอยู่ <laughs> ถ้าท่านผู้ชมอยากได้แบ็กแอสตา แต่ถ้าไม่อยากได้แบ็กแอสตาก็สามารถกดข้ามได้เลยนะครับ เพราะว่า
ผมว่าวานิซ่ากับยูโน่มีสิทธิ์เป็นตัวแจกนะครับ ช่วงตัว2ตัวนี้มานะครับ ช่วงตู้เล็กครับ ไม่ก็มาช่วงแรงกิตนะ ผมว่าน่าจะแจกช่วงนี้ไม่ก็ช่วง ตู้ฮาโลวีนมานะครับ ก็ยังไงก็ควรดองนะครับ สายฟรีเรา ควรดองต่ำๆก็ 50,000 นะครับ ถ้ามันเป็นตัวธรรมดาก็ดีเหมือนกัน ดีใจไปนะครับ แต่ผมว่าเกมมัน อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ถึงเขาจะเจาะว่ารู้จูเลียสมาวันไหน เคียโตะมาวันไหน แต่ เกมมีสิทธิ์เป็นไปได้หมดนะครับ ถ้าไม่ดองแล้วไปสุ่มเล่น ก็อาจจะผิดหวังนะครับ อาจจะไม่ได้แบ็กแอสตาครับ แต่ถ้าสายเติม ก็เติมได้อยู่เลยนะครับแอสตาเพราะว่าที่ผมมาเตือนก็คือสายเติมน้อย และสายฟรีนะครับ ถ้าคุณ วน ถ้าคุณใช้เพชรแบบ ไม่ประหยัดนะครับ ก็จะดองหาแบ็กแอสตาไม่ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่ต้องการแบ็กแอสตา ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวในอนาคตก็จะมี ยามิเขียวแต่เอาเป็นยามิฟ้าแทนแล้วกัน เพราะเขายังไม่อัปเดตมานะครับ ในอนาคตก็จะมีสล็อตร่างเซเลโมนีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีกว่าร่างคุณครูนะ เพราะว่าจะทำให้ ผลของบาเรีย วนได้เร็วขึ้นนะครับ combo กับโนเอลกับ ลาเดสได้นะครับ ก็ ผมว่าให้ท่านผู้ชม คิดก่อนนะครับ ถ้าไม่ชอบแบ็กแอสตาผมว่าข้ามเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าถึงมันจะเป็นตัว meta ในช่วงหนึ่งก็เหมือน จูเลียตแหละครับ ก็เก่งนะครับจูเลียต แต่ ในอนาคตมาก็ยังอยู่ meta อยู่ดี ก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าก็รอฟาน่าได้นะครับ ฟาน่ากับราชินีแม่มดอาจจะมาพร้อมกันครับ แต่ในปัจจุบันนี้ซีซั่น4ผมว่าแอสตามันจะลัดมา อาจจะเพราะว่าเกม One Punch Man World มานะครับ ก็อาจจะทำให้คนหายไปเล่นเกมนั้นเยอะ คนเลยอาจจะ กาลิน่าเลยอาจจะเรียกกระแสเพื่อเอาแบ็กแอสตามานะครับ มันตีได้2มุมนะครับ อาจจะเป็นตัวพรีเมียม หรือเป็นตัวธรรมดาเลยนะครับ อย่าไปเชื่อข่าวลือเยอะเกินไป ถึงเขาเจาะได้ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ดองยังไงก็ไม่ทันนะ ผมคิดว่า ก็ เดี๋ยวผมจะมาจัด ตัวที่ใกล้จะมาในอนาคตนะครับ เอาละครับก็ถ้าที่มีหลุดก็มีประมาณนี้ครับ ดองรอ 3 ตัวนี้ เพราะว่าแอสตา มันอาจจะมาเร็วกว่าราชินีแม่มดนะครับ ในอนาคตนะครับ ตัวฟาน่าร่างสีเขียวอาจจะตก tier ได้นะครับ อาจจะไม่เก่ง เพราะว่า มันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันมาก่อนแอสตานะครับ เพราะว่าถ้าเขาลาดกันมาเร็วขนาดนี้ ผมก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามได้นะครับ ก็ยังมีลักและ ยามิรออยู่นะครับ เกมนี้เขาก็ จะแบ่งเลยนะครับว่าสายฟรีและสายเติม ก็ ตรงที่ Black Star ครับ เพราะว่าก็เหมือนเกม One Punch Man The Strongest นะครับที่เพิ่มตัวดำมาแยกสายเติมและสายฟรีแบบชัดเจนนะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับผมว่ามันจะมาแตกต่างจากสายเติมและสายฟรีอยู่ตรงนี้แหละครับคือแอสตานะครับถ้ามันเป็นสายฟรี เซิร์ฟ ญี่ปุ่นและเกาหลีก็จะดราม่านะครับ ก็ ใจเย็นและวิเคราะห์ผมคิดว่า ดองนะครับ คลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชม ไม่ดองก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับเตือนไว้แล้วนะครับ ผมก็จะดองนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ว Goodbye.